กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarayum Channel กับรายการสปอยนะเออ วันนี้เรามีหนังเลสเบี้ยนญี่ปุ่น ปี สองพันสิบหก มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าโอเปร่าของพวกหัวรุนแรง ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ เริ่มเรื่องมาที่กลุ่มนักแสดงที่กำลังคัดตัวนักแสดง ประกอบไปด้วยนาโอะผู้กำกับหญิงละครเวที และนักแสดงสาวสองคนที่ชื่อคูโดและมิยุกิ ทั้งสามกำลังคัดตัวนักแสดงหน้าใหม่ ซึ่งตอนนี้มีผู้สมัครมาเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ทั้งหมดกำลังดูประวัติของผู้สมัครอยู่นั้น ก็มีหญิงสาวปริศนามาเคาะประตู แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลย จึงใช้ร่างของเธอเลื่อนประตูม้วนขึ้น ทั้งสามได้ยินต่างหันไปมอง สาวสวยที่แต่งตัวเต็มยศ ราวกับว่ามาสมัครหางเครื่องวงดนตรียังไงอย่างนั้น พร้อมกับพูดขึ้นว่า ฉันชื่อเทระยามาดะ ฟูมิโกะ จากนี้ไปจะเรียกว่าฟูมิโกะนะคะ ฟูมิโกะได้เล่าเรื่องประวัติการทำงานของเธอ เธอเล่าด้วยความตื่นเต้น และอยากเป็นนักแสดงมากๆ แต่เธอนั้นไม่มีประสบการณ์การแสดงเลย ขณะที่ฟูมิโกะกำลังแนะนำตัวเธออยู่นั้น ก็มีหญิงสาวเข้ามาอีกหนึ่งคน พร้อมกับพูดว่า ลิไซมาเซ ฉันชื่อโอกะทากะ ฮารุ พร้อมกับเข้าไปแนะนำตัวอย่างตั้งใจกับนาโอะ นาโอะก็เลยพูดขึ้นว่า ถ้างั้นเรามาคัดเลือกตัวนักแสดงกันเถอะ เป็นฮารุที่ได้แสดงก่อน ฮารุเธอได้ถามหาบท มิยุกิเลยตอบไปว่า บทยังไม่เสร็จนะ และในขณะเดียวกัน นาโอะก็พูดขึ้นว่า ผ่าน ทั้งที่ฮารุนั้นยังไม่ได้เริ่มแสดง ทั้งฮารุและฟูมิโกะต่างดีใจ ที่ได้รับคัดเลือกในครั้งนี้ และวันต่อมา ทั้งสมาชิกเก่าและใหม่ ได้นั่งทำความรู้จักกัน และไม่นาน นาโอะก็มาพร้อมกับปึกเอกสาร และบอกกับทุกคนว่า บทได้เสร็จแล้ว บทได้ถูกแจกจ่ายให้กับทุกคน และนาโอะก็ได้เริ่มแบ่งบท ฮารุได้แสดงเป็นผู้หญิงถือปืน ฟูมิโกะได้แสดงเป็นนักเรียนหัวรุนแรง มิยุกิและคุโด แสดงเป็นโจรปล้นธนาคาร แต่บทละครนี้ยังขาดตัวละครอีกสามตัวละคร หลังจากการแจกแจงบท นาโอะได้เรียกฮารุคุยเป็นการส่วนตัว เธอได้สารภาพว่าเธอชอบฮารุเข้าแล้ว เรามาคบกันเถอะ ฮารุต่างปฏิเสธ และบอกว่าเธอนั้นชอบผู้ชาย และเธอยังบอกต่อว่าเธอสนใจแค่เรื่องการแสดง นาโอะไม่สนใจคำปฏิเสธของฮารุ เธอได้บอกฮารุมาคบกับเธอ และยังชวนฮารุไปที่บ้าน นาโอะได้แสดงอาการหื่นออกมาจนฮารุต้องวิ่งออกไป พร้อมกับพูดว่าอย่ามาแตะต้องตัวฉัน และวันคัดเลือกนักแสดงที่เหลือก็มาถึง นี่คิดว่าฮารุจะลาออกไปแล้ว แต่เธอยังมาทำงานตามปกติ จะเห็นได้ว่ามีคนมาสมัครเป็นจำนวนมาก และแล้วก็ได้ผู้รับคัดเลือก คนแรกเธอมีชื่อว่า มัตสึ ฮัตสึเนะ เธอมาด้วยความตั้งใจเต็มเปี่ยม พร้อมกับแสดงบทสมมุติให้กับทุกคนได้ดู คนที่สองเธอมีชื่อว่า มิอุระอายะ เธอบอกว่าเธอใช้ร่างกายในการแสดง พร้อมกับถอดเสื้อผ้าออก และคลานไปกับพื้น พร้อมพูดว่า ฉันคือแพนด้าน้อย และคนสุดท้าย เธอมีชื่อว่ามายุสุมิ โมโมะ เธอแนะนำตัวด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย พร้อมกับพูดออกมาว่า เธอสามารถสูบบุหรี่ได้ถึง ยี่สิบ มวนพร้อมกัน เพื่ออะไรนั้นแอดมินก็ไม่สามารถทราบได้นะคะ เมื่อได้นักแสดงครบแล้ว ทั้งหมดก็มาดื่มฉลองกัน และเหลืออีก สามสิบ วันเท่านั้นที่จะถึงวันแสดงจริง และก็มาถึงวันซ้อมวันแรก เป็นฉากที่ฮารุกับคุโดต้องจูบกันอย่างดูดดื่ม นาโอได้สั่งคัด พร้อมกับบอกให้ทุกคนใส่ไฟปรารถนาเข้าไปอีก เขาได้เดินเข้ามาและบอกว่าเดี๋ยวฉันทำให้ดู เธอได้สาธิตการจูบกับคุโด จนคุโดของเราเนี่ยเก่งไปเลยนะคะ พอสาธิตเสร็จคุโดได้บอกให้นาโอเล่นกับฮารุดีกว่า นาโอบอกว่าไม่ และบอกให้ทั้งสองลองอีกครั้งสิ แล้วก็ผ่านมาถึงเช้าวันรุ่งขึ้น นักแสดงต่างมารอกันที่หน้าประตู เนื่องจากนาโอกำลังโจ๊ะพึมๆกับสาวๆอยู่นั่นเอง แต่แล้วฮารุเธอก็มาถึงพร้อมเปิดประตูพรวดพราดเข้าไป และเธอก็เห็นสองคนกำลังนัวเนียกันอยู่ เธอเลยพูดขึ้นว่าไม่ไปเอากันที่โรงแรมล่ะ และนั่งลงพร้อมกับพูดกับนาโอะว่า เสื้อที่ฉันเคยยืมไปซักให้แล้วนะ ขอบคุณมาก ผู้หญิงของนาโอได้ยินถึงขั้นไม่พอใจ พร้อมกับโวยวายและลุกเดินออกไป และทั้งหมดก็ได้มาซ้อมกันอีกครั้ง และฉากจูบก็เป็นนาโอและฮารุที่ได้แสดงด้วยกัน หลังจากการซ้อมกันอย่างเหน็ดเหนื่อย พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของสาวๆกันแล้ว ก่อนแยกย้าย นาโอได้เรียกฟูมิโกะและฮารุ มาคุยถึงเรื่องน้ำเสียง ว่าควรปรับตรงไหน และให้ทั้งสองแสดงให้ดูอีกครั้ง ในขณะที่สองสาวกำลังแสดงอยู่นั้น ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดคุยกับฮารุ ว่าเธอกำลังทำอะไร เป็นนักแสดงเลสเบี้ยนแบบนี้ ไม่ขยะแขยงบ้างเหรอ กลับมาเถอะฮารุ ฮารุได้หยุดการแสดง พร้อมพูดไปว่า น่ารำคาญจริงๆ พร้อมกับลุกขึ้นและชี้ไปทางนาโอะว่า คนนี้มีความสามารถกว่านายตั้งเยอะ พร้อมกับโวยวายต่อว่าชายหนุ่ม ทำให้ชายหนุ่มต้องถอยหนี พร้อมกับพูดทิ้งท้ายไปว่า ฉันจะรอดูละครของเธอนะ พอชายหนุ่มเดินจากไป ฮารุก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่า ฉันขอโทษนะ และแล้ววันหยุดยาวก็มาถึง นาโอะได้ตามฮารุไปทุกหนทุกแห่ง เดินตามต้อยต้อยต้อย จนฮารุได้เดินมาถึงบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของคุณย่าของเธอ ทั้งสองได้เข้าไปอยู่ในบ้านนั้นพร้อมกัน และได้เข้าไปพักที่ห้องริมทะเล ทั้งสองได้พูดถึงเรื่องละครเวที ฮารุได้บอกว่าการซ้อมละครถึงแม้มันจะเหนื่อย แต่เธอก็สนุกมาก แต่จู่ๆนาโอะก็พูดขึ้นว่า ฉันชอบเธอ และเข้าไปจับมือของฮารุ พร้อมกับพูดว่าได้โปรด ได้โปรดในที่นี้คือขอมีอะไรด้วยนะคะ ฮารุต่างปฏิเสธ แต่นาโอะก็ตื้อไม่เลิก นาโอะได้นั่งและก้มหัวลงกับพื้น พร้อมกับพูดว่าได้โปรด แค่ครั้งเดียว จนในที่สุดฮารุก็ใจอ่อน และหลุดปากพูดออกว่า ครั้งเดียวนะ นาโอะถึงขั้นตกใจ และนาโอะก็เข้าไปจู่โจมฮารุทันที และทั้งคู่ก็ได้บรรเลงเพลงรักกันอย่างสุดเหวี่ยง ฉากนี้ทุกคนต้องไปหาหนังเต็มมาดูนะคะ มันสุดเหวี่ยงจริงๆ และแล้ววันหยุดก็หมดไป ทุกคนก็กลับมาซ้อมกันอีกครั้ง ทุกคนช่วยกันเตรียมฉากและโฆษณาการแสดงครั้งนี้ และมีอยู่เช้าวันหนึ่ง นาโอและฮารุได้มาทำงานพร้อมกัน จนฟูมิโกะได้สงสัยว่าทั้งคู่นั้นได้คบกันหรือเปล่า แต่นาโอและฮารุต่างปฏิเสธ ว่าเธอทั้งสองคนนั้นไม่ได้คบกัน และแล้ววันซ้อมใหญ่ก็มาถึง ทุกคนพยายามซ้อมกันอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่ผ่านสักที จนทุกคนเหนื่อยล้าไปตามๆกัน และเป็นคูโดที่ขอตัวไปล้างหน้าล้างตา และกลับเข้ามาซ้อมใหม่ จนนาโอก็คิดวิธีผ่อนคลายความเหนื่อยล้า โดยการเอาสายยางมาฉีดใส่ทุกคน เพื่อที่จะทำให้ความเหนื่อยล้านั้นบรรเทาลงไปบ้าง สาวๆต่างแก้ผ้าเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ขนาดแอดมินเนี่ยยังอยากเข้าไปแจมด้วยเลยนะคะ และตัดมาช่วงเย็นทุกคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน เหลือนาโอที่กำลังถูพื้นทำความสะอาด และก็มีฮารุเดินเข้ามากอดจากทางด้านหลัง เธอได้บอกกับนาโอว่า เรามาคบกันเถอะ นาโอก็ตกใจและถามไปแบบงงๆว่า เอาจริงหรอ และก็พูดต่อว่า อาริกาโตะโกไซมัส ฮารุบอกแม้ว่าเธอยังไม่เข้าใจ แต่เธอนั้นก็อยากคบกับนาโอ ทั้งคู่ได้จับมือกัน ฮารุได้บอกว่า อย่านอกใจเถอะนะ และแล้วก็มาถึงวันแสดงจริง ผู้คนมากมายต่างรอการแสดงของสาวๆ และการแสดงก็เริ่มขึ้น ทุกคนแสดงกันอย่างเต็มที่ จนทำให้การแสดงนั้นผ่านลุล่วงไปด้วยดี ผู้ชมต่างกล่าวคำยินดีและชื่นชมการแสดง พอการแสดงจบลงทั้งหมดได้มาฉลองความสำเร็จที่ร้านแห่งหนึ่ง ทุกคนต่างมีความสุขกับการสำเร็จครั้งนี้ จนหลายวันต่อมา ฮารุและนาโอะได้มาขอเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน และวันขึ้นบ้านใหม่ก็มาถึง เพื่อนๆสาวนักแสดงต่างมาร่วมยินดี ทุกอย่างในช่วงนี้ช่างมีความสุขซะเหลือเกิน แต่การมีบ้านภาระก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ทำให้นาโอต้องไปทำงานพิเศษ นั่นก็คือการรับจ้างนับจำนวนรถในท้องถนน ในช่วงเวลาทำงานพิเศษ ก็มีสาวๆมาอ่อยนาโอตลอด และพอนาโอกลับมาถึงบ้าน ในขณะที่ทั้งคู่กำลังโจ๊ะพึมๆกันอยู่นั้น ฮารุก็เห็นความผิดปกติ การโจ๊ะพึมๆในครั้งนี้ นาโอไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่าที่ควร เธอจึงหยุดกิจกรรมลงกระทันหัน และถามนาโอไปว่า มีสาวๆในที่ทำงานหรอ นาโอตอบว่าไม่มี จะมีก็แค่สวยนิดหน่อย ทำเอาฮารุโวยวาย และให้นาโอโทรไปลาออกเดี๋ยวนี้ และยังบอกต่อว่าฉันเกลียดการนอกใจที่สุด และวันต่อมาในขณะที่นาโอกำลังกำกับการแสดงอยู่นั้น สาวๆนักแสดงได้แสดงกันอย่างเต็มที่ นาโอก็พูดขึ้นว่า เธอแสดงได้ห่วยมากๆ พร้อมกับเตะเครื่องเสียง และยังบอกต่อว่าดนตรีก็ช้า รีบไปซื้อเครื่องเสียงมาใหม่ และยังบอกฮารุว่าแสดงให้มันดีๆหน่อย ทำให้ฮารุหยุดการแสดง พอถึงเวลากลับบ้าน ระหว่างทางฮารุและนาโอะได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรงบนท้องถนน ฮารุได้โยนโน้ตบุ๊กของนาโอะลงกับพื้น ทำให้นาโอะโมโห พร้อมกับเข้าไปฉุดกระชากลากถูกันอยู่นาน แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็จบกันที่บนเตียง นั่งคุยยืนคุยกับนอนคุยนี่มันต่างกันจริงๆเลยนะคะ และวันต่อมาบทละครเรื่องใหม่ได้เขียนเสร็จเรียบร้อย ทุกคนต่างดีใจ และก็เปิดอ่านบทละคร แต่ดูเหมือนว่ายังมีอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่มีคนแสดง และวันต่อมาก็มีเด็กใหม่เข้ามาร่วมจอย เธอมีชื่อว่ายูริ เธอบอกว่าเธอมาหาประสบการณ์ เธอไม่รับค่าตัว และการซ้อมการแสดงก็ได้เริ่มขึ้น ดูเหมือนว่ายูริ เธอนั้นพยายามจะทำตัวเด่น และทำตัวแปลกๆอยู่เสมอ แต่นาโอะกลับชอบ และชื่นชมความคิดเห็นของยูริอยู่เสมอ ยูริได้เสนอให้ซื้อตุ๊กตาหมี มาแทนตัวหุ่นยนต์ตัวเดิม นาโอะก็เชื่อและบอกให้ซื้อมาใหม่ และก่อนที่ทุกคนกำลังจะกลับบ้าน ยูริได้ชวนเพื่อนๆไปดื่มกันต่อ แต่ไม่มีเพื่อนคนไหนไปกับเธอเลย จะมีก็แต่นาโอะที่ไปเป็นเพื่อนดื่มกับเธอวันนี้ และก็ตัดมาเช้าวันรุ่งขึ้น ในขณะที่ทุกคนกำลังซ้อมกันอยู่นั้น นาโอะก็สั่งคัด และบอกว่าตุ๊กตาหมีนั้นมันใหญ่เกินไป ให้ไปซื้อมาใหม่ และยังบอกกับคุโดว่าหน้าตาไม่เหมือนหุ่นยนต์เลย ไปลดน้ำหนักลงนะ และยูริก็พูดเสริมขึ้นว่า ตุ๊กตาหมีแสดงจริงต้องห่อฟอยล์ หรือไม่ก็ยัดหุ่นยนต์ลงไปในแท้งน้ำ ดูเหมือนว่าตอนนี้ยูริจะได้ยึดบทผู้กำกับไปแล้วนะคะ นาโอะก็บอกว่าไม่เลว ซื้อหุ่นยนต์ตัวใหม่แล้วก็ยัดลงไปในแท้งน้ำ ฮารุเธอดูเหมือนว่าน้อยใจ ที่นาโอะไม่ให้ความสำคัญกับเธอเลย เธอเลยพูดถึงการแสดงของเธอ แต่กลับไม่มีใครสนใจเธอเลย จนยูริเข้ามาบอกฮารุว่า ต้องทำแบบนี้ถึงจะดี ฮารุเลยหันหน้าไปหานาโอะว่า เธอคิดว่ายังไง นาโอะตอบว่าฉันก็เห็นด้วยกับยูริ และทั้งหมดก็คุยกันเรื่องแท้งน้ำกันต่อ ฮารุได้เก็บของและร้องไห้กลับบ้าน พอนาโอะกลับมาถึงบ้าน นาโอะก็ได้เห็นข้อความที่ฮารุได้เขียนแปะจักรยาน ข้อความบนกระดาษได้เขียนว่า เธอนั้นต้องการเลิก นาโอะไม่รอช้า ขับจักรยานตามหาฮารุรอบเมือง พร้อมกับโทรหาฮารุไปด้วย สุดท้ายแล้วนั้นฮารุก็รับสาย และบอกกับนาโอะว่าเธออยู่ที่ทำงาน พอนาโอะมาถึง เธอก็ได้กล่าวคำว่าขอโทษ กับการซ้อมละครในวันนี้ ฮารุได้ตอบไปว่าเธออยากพัก เธอเหนื่อยมาก เราเลิกกันเถอะ พอนาโอะได้ยินถึงขั้นทรุดแล้วก็ร้องไห้ และก็ปล่อยโฮออกมาร้องไห้อย่างหนัก และวันต่อมาฮารุก็ได้เก็บของและย้ายออกจากบ้าน ทั้งคู่ตกลงและเข้าใจกันดี ในขณะที่ฮารุกำลังลากกระเป๋าออกจากบ้าน นาโอะได้มองตามฮารุ แต่ฮารุนั้นไม่หันหลังกลับมามองเลย และในวันต่อมา นาโอะได้ประกาศให้สมาชิกทุกคนทราบว่า ฮารุได้ลาออกแล้ว เพื่อนๆต่างตกใจ และบทของฮารุก็เป็นยูริที่เป็นตัวแสดงแทน และบทของยูริจะถูกแบ่งให้ทุกคนแสดง และในระหว่างการซ้อมการแสดง นาโอะได้สั่งคัด และบอกให้คูโดไปลดน้ำหนัก และบอกว่าทุกคนนั้นเล่นไม่เหมือนเดิม ให้สลับบทกันเล่น มิยุกิเลยพูดขึ้นว่าทำไมฮารุถึงลาออก จะไม่อธิบายเหตุผลให้พวกเราฟังหน่อยหรอ คุโดก็ได้พูดเสริมขึ้นว่าช่วงนี้พี่นาโอเอาแต่ว่าหนู แล้วคุโดก็ได้ร้องไห้ นาโอเลยสวนไปว่าพวกเธออิจฉายูริใช่ไหม หลังจากนั้นเมื่อมิยุกิได้ยินเธอถึงขั้นสติหลุด พุ่งเข้าไปจะทำร้ายนาโอพร้อมกับพูดว่า เมื่อกี้เธอพูดอะไร จะโอหังไปถึงไหน เธอทำคนเดียวไม่ได้หรอกนะ เพื่อนๆต่างเข้าไปห้ามทั้งสองคน และมิยุกิก็บอกว่าไม่ต้องมาแตะตัวฉัน พร้อมกับเดินจากไป ปล่อยให้เพื่อนสนิทอย่างคุโดร้องไห้เสียใจ และต่อมานาโอก็ได้รู้ว่า ตอนนี้ทีมไม่มีเงินพอที่จะซื้อแท้งน้ำ เธอเลยออกไปขอยืมเงิน เพื่อที่จะมาซื้อแท้งน้ำ เธอได้เจรจากับเจ๊อยู่นาน ก่อนที่เจ๊จะให้ เธอนั้นให้นาโอแต่งตัวเป็นเด็ก เด็กในที่นี้คือเด็กแรกเกิดนะคะ และให้ชายหนุ่มเต้นไปรอบๆ และตัวเจ๊ก็ได้ยืนดู เพื่อแลกกับเงิน และตัดมาเช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนได้มาซ้อมการแสดงอีกเช่นเคย แต่สาวน้อยคุโด เธอนั่งร้องไห้อยู่หน้าประตู จนเธอตัดสินใจไม่เข้าไปซ้อม เธอเลือกที่จะเดินกลับบ้านท่ามกลางสายฝน นั่นหมายความว่า ทีมได้เสียคุโดไปอีกหนึ่งคนแล้ว พอช่วงเย็น ยูริและนาโอได้มาพูดถึงจำนวนคนที่ลดน้อยลง ยูริได้พูดขึ้นว่าน่าเบื่อ และบอกให้นาโอนั้นจดคำพูดของเธอไว้ด้วย จากนั้นนาโอได้ผลักยูริลงโซฟา เพื่อที่จะมีอะไรด้วย แต่ยูริเธอได้ขัดขืน จนมือเธอได้คว้าไม้เบสบอลไล่หวดนาโอ จนนาโอต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกไป วันต่อมา ฟูมิโกะได้มาชี้แจงเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมด เธอบอกว่ายูริที่บอกว่าไม่เอาค่าตัว แต่พอเอาเข้าจริง ค่าใช้จ่ายของยูริสูงที่สุด และสรุปหนี้สินทั้งหมดตอนนี้คือ หกล้านเจ็ดพัน เยน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทนะคะ ฟูมิโกะยังบอกต่อว่า เจ็ดพัน กว่าเยนเธอจะเป็นคนจ่ายเอง ฉะนั้น หกล้านเยน นาโอต้องเป็นผู้รับผิดชอบเพียงคนเดียว พอฟูมิโกะได้ชี้แจงค่าใช้จ่ายเสร็จ เธอก็ได้ยื่นซองขาวให้กับนาโอ ซึ่งนาโอรู้ได้ทันทีว่า ซองขาวซองนี้คือจดหมายลาออก นาโอได้ฉีกมันทิ้งก่อนที่จะอ่านด้วยซ้ำ และแล้วสุดท้ายนาโอก็ได้ไปพึ่งเจ๊คนเดิม นาโอได้ไปอ้อนวอนเจ๊อยู่นาน จนสุดท้ายเจ๊ก็บอกให้เด็กในร้าน มาหิ้วตัวนาโอไป แอดไม่รู้นะคะว่าพาไปทำอะไร แต่ถ้าให้เดาก็คงพาไปขายบริการ หลังจากวันนั้นนาโอก็ได้นัดโมโมะมาที่ร้านอาหาร บังเอิญได้ไปเจอกับแฟนคลับพอดี พวกเธออนุญาตให้แฟนคลับมานั่งร่วมโต๊ะได้ หลังจากดื่มกินอะไรกันเสร็จ นาโอและแฟนคลับก็ได้มาโจ๊ะพึมๆกันต่อที่บ้าน พอทั้งคู่ทำภารกิจนั้นจบลง นาโอก็ได้ขอยืมเงินแฟนคลับ สาวสวยได้ตกลงและก็ยื่นเงินให้ และหลายวันต่อมา นาโอได้มายังสถานที่ที่เคยซ้อมละครอีกครั้ง ในขณะที่เธอกำลังจะกลับบ้าน ฮารุได้มายืนอยู่ที่ประตู เธอบอกกับนาโอว่า ละครเวทีเรื่องต่อไปของเธอผ่านแล้วนะ ไม่ต้องมาดูก็ได้ บาย แล้วฮารุก็ได้เดินจากไป ปล่อยให้นาโอะยืนงง ในขณะที่นาโอะกำลังจะปิดประตูนั้น เธอได้นึกถึงวันที่แสดง วันที่ทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน วันนั้นเป็นวันที่นาโอะยังจำได้ขึ้นใจ แต่นาโอะเธอก็ยังไม่ทิ้งอาชีพที่เธอรัก พร้อมกับปิดประกาศรับสมัครสมาชิกอีกครั้ง และหนังก็ได้จบไปนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ